เพื่อนๆ เห็นใบยานางแล้ว อยากกินแกงเปอะ ใบยานางเยอะเลยค่ะ ใบยานางนะคะเนี่ย อยากกินแกงเปอะหน่อไม้ ไปหาหน่อไม้ดีกว่า เพื่อนๆคะไปหาหน่อไม้กันค่ะ หน่อไม้ในสวนไม่รู้จะมีหรือเปล่า เดี๋ยววันนี้พาไปหาหน่อไม้นะคะ บ้านสวนนกสวยก็ อยู่บ้านบ้านโปรไฟล์บ้านบ้านดินดิน ป่าป่าอย่างนี้แหละค่ะ เป็นแบบ ธรรมชาติบ้านนอก บ้านนอกคอกนา ค่ะ เดี๋ยวพาไปหาหน่อไม้นะคะ สวนหลังบ้าน สวนหลังบ้านก็จะอย่างนี้แหละค่ะ มะม่วงดกมากเลยปีนี้ค่ะดู เต็มไปหมดเลย มะม่วงเยอะมาก เดี๋ยวนะคะมาหาหน่อไม้ก่อน มียานางแล้วเห็นยานาง กำลัง ทำแกงเปิดกินคงจะดี เดี๋ยวนะคะ มาดูหน่อไม้กันว่ามันมีหรือเปล่า นี่ อ่ามีนะคะหน่อไม้ กี่หน่อเอ่ย ฝั่งนู้นก็น่าจะมีนู่น มีค่ะมีค่ะมีหน่อไม้ มาดูหน่อไม้กัน นะคะ มีหน่อพอได้กินอยู่ค่ะแกงเปิดพอได้ เดี๋ยวไปซื้อเห็ดฟางหน่อย ซื้อเห็ดฟางมาใส่ด้วยแกงเปิด เห็ดเผาะ ถ้ามีเห็ดเผาะก็ดีเนาะคะเนาะ ใส่กับหน่อไม้ แกงเปิดใส่เห็ดเผาะใส่หน่อไม้นี่ จ้าเอ๋เป็นยังไงกันบ้างลูกๆฮะเป็นยังไงกันบ้างลูกฮะ สบายดีกันไหมอยู่ตรงนี้เย็นไหมลูกฮะ นี่อยู่มุมสวนเลยนะคะ ทุกพื้นที่ทุกตาราง จะมีแต่นกนะคะ แถวนี้มันร่มรื่นนะคะ ต้นไม้ใหญ่ ร่มรื่นมาก ร่มรื่นก็มียุงนะคะยุงเยอะมากเลย มากับยุงความร่มรื่น เป็นยังไงกันบ้างลูกหืม เป็นยังไงกันบ้างคะสบายดีกันไหม อ่าเป็นไงมั่งเป็นไงมั่งเธอ เธอมาอยู่นี่เองเป็นไงมั่งฮะสบายดีกันไหมคะ สบายดีกันไหมคิดถึงนะ ทำอะไรกันนี่ฮะอยู่ตรงนี้สบายมากเลยเนาะ เย็นอากาศเย็นเลยเนี่ย อืม ที่เล่นด้วย จ้า จ้า สบายดีไหม อืม อืม ไม่ได้มา ไม่ได้มากวนอะไรนะ แค่มาดูว่าเธอสบายดีกันไหม โอ้ สบายดี โอ้โห จ้า จ้า น่ารักตลอดเลย น่ารักตลอดเลยนะลูกนะ เนาะ มะลิ น้องมะลิ โอ้ สบาย มะลิ มะลิเป็นยังไงมั่งสบายดีไหมคะ มะลิ อ่า เอาเท่านี้ก่อนนะคะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชม สวัสดีค่ะ ถ้าชอบก็กดไลค์ ถ้าใช่ก็กด ซับสไครบ์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ